วันนี้ Nong Angel จะมาทำสัญลักษณ์ alone together avoid COVID ไหนน้องแองเจิล
ถ้าทำแบบนี้ ถ้า ถ้าทำแบบนี้ โควิดจะเข้ามาในมือเราได้ แม่ถ้าทำแบบนี้
ค่ะ อ่ะ alone ทำยังไงคะ alone
alone
together
together
อุ๊บอุ๊บโอเค ขอบคุณมากค่ะ ไหน alone together นี่ต้องทำยังไงคะ
ศูนย์เยอะมาศูนย์ยกมาก่อนแล้วก็หนึ่งยกมาทีหลัง
วันนี้ Nong Angel จะมาทำสัญลักษณ์ alone together avoid COVID ไหนน้องแองเจิล
ถ้าทำแบบนี้ ถ้า ถ้าทำแบบนี้ โควิดจะเข้ามาในมือเราได้ แม่ถ้าทำแบบนี้
ค่ะ อ่ะ alone ทำยังไงคะ alone
alone
together
together.
อุ๊บอุ๊บโอเค ขอบคุณมากค่ะ